ดีครับ การบวกเลขตอนที่ 3 นะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะลองมาทำโจทย์กันดูนะครับ เพื่อเป็นการฝึก นะครับ ลองดูซิว่าถ้าเราทำโจทย์เยอะๆแล้วเนี่ย ความสามารถในการบวกเลขของเราเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่า โอเค เริ่มเลยด้วยตัวอย่างง่ายๆ2บวก4นะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องวาดรูปหรือวาดลากเส้นตัวเลขนั้นแล้วครับ2บวก4เท่ากับ6ตอบได้เลยตอนนี้เราเก่งแล้ว แล้วถ้าเกิดเป็น9บวก3แล้วครับ9บวก1เป็น10 9บวก2เป็น11 9บวก3เป็น12นะครับ ค่อยๆนับไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ลองนับในใจดู นะครับ โอเคครับ ข้อต่อไปเลยยากขึ้นมาอีกนิดนึงครับ6บวก7นะครับ6บวก7ได้13นะครับผม ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็วาดรูปหรือว่าลากเส้นตัวเลขแล้วก็นับเอาก็ได้นะครับผม8บวก6เท่ากับ14นะครับ ซึ่ง8บวก6ก็จะเหมือนกับ7บวก7ก็ได้14เพราะเราได้คำตอบเท่ากันคือ14ลองคิดดูนะครับ8บวก6เนี่ยเราเอา8เอา1ออกจาก8แล้วมาเติมให้6ข้างล่าง ข้างบนก็เหลือ7ข้างล่างก็จะเป็น7นะครับ ก็จะเท่ากันได้14ถ้าเกิดงงไม่เป็นไรครับ ข้ามไปก่อนได้ โอเคครับ8บวก8ได้16นะครับ หวังว่าในอนาคตเนี่ยน้องๆทุกคนจะทำได้เร็วเลยไม่ต้องคิดแล้วนะครับ5บวก6ได้11นะครับ7บวก9ได้16นะครับ8บวก8ก็เหมือนกันได้16เหมือนตัวอย่างข้างบนเลยนะครับผม9บวก9ได้18แล้วถ้าเกิด9บวก8ล่ะได้17นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการบวกเลข1หน่วยนะครับ โอเคเราลองมาดูตัวอย่างที่ยากขึ้นไปกว่านี้นิดนึง22บวก3โอเค หลักหน่วย2บวก3ได้5นะครับ2บวก ข้างล่างไม่มีอะไรก็ดึง2ลงมาเลย นะครับก็จะได้25 นะครับผมค่อยๆบวกทีละหลักก่อน38บวก77นะครับบวก17โอเคอันนี้ เลข2หลักบวกกันละ โอเคครับ8บวก7ได้เท่าไหร่ โอเค8บวก7 8บวก7ก็ต้องมากกว่า8บวก6นะครับ8บวก6ได้14 8บวก7ต้องได้15นะครับ โอเคเราเขียนหลักหน่วยลงมาก่อนของ15นะครับเราได้15ก็จริงแต่เราเขียน5ไว้ก่อนแล้วเราทด1ไว้ข้างบนเลข3ที่เป็นหลัก10 1บวก3เป็น4นะครับ4แล้วบวก1ข้างล่างอีกเป็น5ก็เขียนลงไปข้างล่างเลยตอบครับ55 47บวก9นะครับ ดูหลักหน่วยก่อนเหมือนเดิม7บวก9เราทำไปแล้วข้างบน7บวก9ได้16นะครับใส่6ไว้ที่หลักหน่วยเอา1ทดไว้บนเลข4ที่เป็นหลัก10ก่อน นะครับ1บวก4ได้5นะครับข้างล่าง4ไม่มีอะไรก็เขียนลงมาเลย5นะครับตอบครับ56นะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำโจทย์ได้ทุกข้อแล้วเนี่ยเราไม่กลัวละ ลองใหม่ นะครับ99บวก88อันนี้ยากสุดๆ โอเคนะครับค่อยๆดู9บวก7โทษครับ9บวก8เราทำไปแล้วข้างบนหรือเปล่า9บวก8ได้17ได้17นะครับแล้วก็เขียน7ลงไปก่อนหลักหน่วยแล้วเราเอา1ซึ่งเป็นหลัก10ไปทดไว้ข้างบน9บวก1เป็น10 10บวก8เป็น18โอเคเราเขียน8ลงไปก่อนนะครับเรายังเหลือ1อยู่ นะครับ เก็บ1ไว้ เราเก็บ1ไว้หลักร้อยนะครับทด1ไว้บนหลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแต่ว่าหลักร้อย ไม่มีอะไรเลยฉะนั้นเนี่ยเราดึง1ลงมาได้เลยไว้ข้างหน้านะครับ99ฉะนั้นบวกด้วย88จะได้187 นะครับ เราสามารถบวกเลข2หลักเข้าด้วยกันได้แต่เราต้องระวังนะครับเวลาเราทดเลข ครับ เอาละครับคราวนี้ มาทำตัวเลขยากๆเลยครับ 4,368 บวกด้วย572นะครับลองดูใช้ วิธีเหมือนกันเลยครับ ครับ8บวก2บวกหลักหน่วยก่อนได้10เราใส่หลักหน่วยลงไปก่อน0 1ทดเอาไว้นะครับ เรามาบวกหลัก10กันต่อ6บวก7นะครับบวกกันก่อนโทษครับข้างบนที่ทดไว้6 1บวก6ได้7 7บวก7นะครับ เอา1บวก6บวก7เท่ากับ7บวก7นะครับเหมือนกันได้14นะครับก็ใส่เลข4เอา1ทดไว้หลักต่อไป นะครับ คราวนี้1บวก3บวก5อันนี้อยู่หลักร้อยแล้วนะครับ1บวก3บวก5เท่ากับ1บวก3เป็น4 4บวก5เป็น9นะครับมีหลักเดียวเขียนลงไปเลยไม่มีอะไรทดแล้ว โอเคหลักพัน หลักพันมี4อยู่ตัวเดียวอยู่ข้างหน้าเลยข้างล่างไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีอะไรมาบวกข้างล่างเราก็ทำยังไงครับเราก็เขียนลงมาเลยดึงลงมาเลย นะครับ คำตอบครับ 4,940